แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งก็คือเรื่องของการนำเสนอ น่าจะเพิ่มเติมในเรื่องของการนัดแนะคิวกันมาดีๆอะค่ะ เตรียมความพร้อมมาดีๆ การที่เรามาตกลงกันบนเวทีเนี่ยแสดงถึงความไม่มั่นใจหรือไม่เชื่อมั่นในตัวเราเองในตัวผู้สื่อสาร และจะทำให้ผู้ที่เราฟังผู้ฟังเราเนี่ยค่ะขาดความเชื่อมั่นหรือมั่นใจในตัวเราด้วยเนาะเราต้องซ้อมคิวกันดีๆ นัดแนะกันมาให้ดี แล้วก็ซ้อมข้อมูลให้ชัดเจนนะคะ แล้วเวลาที่ทุกอย่างเนี่ยค่ะมันเป็นภาษาที่เราเขียนมาในเชิงทางการแบบเนี้ยเวลาเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยเราย่อยออกมาเป็นภาษาที่สื่อสารเข้าใจง่าย หรือเป็นภาษาพูดที่เราสามารถสื่อสารง่าย ตอนนี้คือทุกๆ กลุ่มยังคงมีปัญหาเรื่องของการใช้ภาษาแล้วก็การเรียบเรียงคำพูดในการสื่อสารให้ชัดเจนนะคะ บวกกับประเด็นนี้เป็นประเด็น sensitive ประเด็น sensitive เนี่ยต้องระมัดระวังในการตั้งคำถามให้ดี หรือแม้กระทั่งลงไปเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใช้คำถามปลายเปิดหรือคำถามกว้างๆ แนะนำว่าอย่าใช้คำว่าใช่หรือไม่ยังไงมันเป็นคำถามปลายปิดมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้คำตอบมันคือเราชี้นำไปแล้ว เรื่องของการคำถามชี้นำเนี่ยเราต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการลงสำรวจข้อมูลนะคะ เป็นปลายเปิดกว้างๆแล้วเราจะเห็นมุมมองเห็นทัศนคติเห็นค่านิยมที่พี่ต้องการจะสำรวจจากประชากรกลุ่มประชากรของเราเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ